กรุงศรีรอบรู้เรื่องเงิน เรื่องเงินเรียนง่าย ตอนมารู้จักธนาคารพาณิชย์และธนาคารกลางกันเถอะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชน ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ณ บริเวณหน้าธนาคาร สวัสดีเบลล่ากำลังดูอะไรอยู่หรอ ยิ้มแก้มปริเชียวนะ
วันนี้พ่อพาเรามาเปิดบัญชีเงินฝากที่ธนาคารนะจ๊ะบิลลี่ นี่นี่ดูสิ มีเงินเก็บอยู่ตั้ง หกพัน บาท
โอ้โห ดีจังเลย เราเองก็เก็บเงินใส่กระปุกอยู่เหมือนกัน แล้วทำไมเบลล่าถึงต้องเอาเงินมาฝากธนาคารด้วยล่ะ
คุณพ่อบอกว่าพอเราเก็บเงินได้มากๆ เราก็ควรเอามาฝากธนาคาร เพราะธนาคารจะช่วยเก็บรักษาเงินของเราให้ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวสูญหายไปไหน ไว้ต้องการใช้เมื่อไหร่เราก็ค่อยถอนออกมา แล้วถ้าเราฝากเงินไว้ในธนาคารนานๆ เราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอีกด้วยนะจ๊ะ
ดอกเบี้ยงั้นเหรอ
ก็เหมือนธนาคารเขาช่วยเราหยอดกระปุกเพิ่มนั่นแหละจ้ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราฝากเงินเอาไว้ หนึ่งหมื่น บาท พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ธนาคารก็จะให้เงินเราหนึ่งร้อยบาทเป็นผลตอบแทน
อ๋อ พอเข้าใจละ ว่าแต่แบบนี้ธนาคารเขาจะได้กำไรเหรอ ไหนจะต้องดูแลเงินให้เรา แล้วยังจะต้องจ่ายผลตอบแทนให้เราอีกด้วย
เอ๊ะ นั่นสินะจ๊ะ อ้าว คุณพ่อมาพอดีเลย
อืม
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีจ้า พ่อได้ยินเรื่องที่พูดกันแล้วละถ้าเบลล่ากับบิลลี่สนใจ พ่อจะอธิบายเรื่องหน้าที่ของธนาคารให้ฟังกัน เอาไหม
ค่ะ
ครับ
ธนาคารที่พวกเรานำเงินมาฝากกันเนี่ย เขาเรียกว่าธนาคารพาณิชย์ เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจรับฝากเงิน ซึ่งก็จะมีทั้งแบบฝากออมทรัพย์และฝากประจำ
แล้วฝากออมทรัพย์กับฝากประจำมันต่างกันยังไงหรอครับ
ถ้าเราฝากเงินออมทรัพย์ เราจะสามารถถอนเงินออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ดอกเบี้ยที่ได้จะค่อนข้างน้อย ในขณะที่ถ้าเราฝากประจำ เราจะถอนเงินออกมาได้ก็ต่อเมื่อครบกำหนดระยะเวลาซะก่อน เช่น สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือน แต่เราก็จะได้ดอกเบี้ยมากกว่าการฝากแบบออมทรัพย์จ้ะ
ว่าแต่ธนาคารเขานำเงินจากไหนมาจ่ายเป็นดอกเบี้ยให้เราเหรอคะคุณพ่อ
อ๋อ เขาจะนำเงินฝากของเราไปทำกำไรต่อ โดยวิธีการปล่อยให้กู้ยืมเงิน หรือให้สินเชื่อกับประชาชนนะจ๊ะ สำหรับใครที่ต้องการเงินก้อนเพื่อใช้จ่าย หรือนำมาลงทุนทำธุรกิจ ก็สามารถมาหยิบยืมกับทางธนาคารก่อนได้ แต่ก็ต้องจ่ายชำระหนี้อย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับดอกเบี้ยด้วยนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะค่ะ ธนาคารก็จะได้กำไรจากดอกเบี้ยเงินกู้ แล้วนำมาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับผู้ฝากเงินใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้า นอกจากนี้ ธนาคารพาณิชย์ก็ยังให้บริการด้านอื่นๆ ที่อำนวยความสะดวกกับพวกเราอีกด้วยนะ อย่างการรับชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ซื้อขายตั๋วแลกเงิน แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ บริการทำธุรกรรมออนไลน์ หรือ e-banking และอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยล่ะ
แล้วธนาคารก็เป็นคนผลิตเงินมาให้พวกเราใช้จ่ายกันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกแค่ครึ่งหนึ่งจ้ะ เพราะธนาคารพาณิชย์ที่เรานำเงินมาฝากกันนั้นไม่ใช่ผู้ผลิตเงินแต่เป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารกลางที่ทำหน้าที่ออกธนบัตรหรือพิมพ์ธนบัตรให้พวกเราได้ใช้กัน
ผมว่าเขาน่าจะผลิตเงินออกมาให้พวกเราใช้กันเยอะๆไปเลยนะครับ ทุกคนจะได้รวยกันหมดไง
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะมันจะทำให้ระบบการเงินและเศรษฐกิจของประเทศปั่นป่วนไปหมดเลยละธนาคารกลางจึงต้องทำหน้าที่คอยควบคุมปริมาณเงินหมุนเวียนในประเทศให้สมดุลไม่มากหรือน้อยจนเกินไปและคอยดูแลระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศให้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย
โอ้โห ฟังดูเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่จ้าแม้แต่ธนาคารพาณิชย์ที่เรามาใช้บริการก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยเช่นกันนะและยังทำหน้าที่อื่นๆอีกมากมายในเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศเช่นการดูแลให้ระดับราคาสินค้าและบริการไม่เปลี่ยนแปลงมากเกินไป
สรุปง่ายๆก็คือธนาคารพาณิชย์คือที่ที่พวกเรามาใช้บริการฝากและกู้ยืมเงินในขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีหน้าที่ผลิตเงินและดูแลเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศถูกต้องไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องจ้าเก่งมากงั้นเอางี้ไหมถ้าเด็กๆสนใจพ่อจะพาไปดูหน่วยงานต่างๆของสถาบันการเงินจะได้รู้ว่ากว่าเงินจะมาอยู่ในมือเราได้เนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง
สนใจครับ
สนใจค่ะ
โอเคงั้นตามพ่อขึ้นรถไปกันเลย
เย
เย้
้
กรุงศรีอยู่นี่นะ ความห่วงไม่เคยห่าง